ของน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต่างก็เห็นด้วยนะคะกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่น้องๆเองฝากไว้แบบนี้ว่าไม่อยากให้กำหนดพื้นที่เพราะว่าเด็กต่างจังหวัดก็จะได้นำเงินมาจ่ายในเรื่องของค่าเล่าเรียนต่างๆได้ด้วยค่ะลองฟังเสียงน้องๆกันค่ะ
ใน ของโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตนะคะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาจะให้เงินมาคนละ 10,000 บาท ซึ่งเราก็สามารถนำเงินนี้นะคะไปใช้ในการซื้อของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา ส่วนตัวก็อยากจะเอาไปซื้อหนังสือนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะหนูก็ 18 แล้วค่ะก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ามหาลัยค่ะก็
หนูคิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเงิน10,000 บาทคือเด็กอย่างเราก็หาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้มาหนูก็จะเอาไปซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นต่อการที่หนูจะต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ซื้อของใช้ภายในบ้านเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาให้ซื้อไม่เกินรัศมี4 กิโลเมตรเราก็เลยน่าจะได้แค่ อยู่ภายในละแวกบ้านเนี่ยค่ะก็พวกอุปกรณ์การเรียนของใช้ภายในบ้าน พวกของกินอาหารต่างๆที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
10,000บางคนอาจจะว่า เยอะนะแต่บางคนก็ว่าน้อยเดียวเพราะว่าครอบครัวแต่ละคนฐานะไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ อย่างเช่นหนูก็แบบกำลังศึกษาอยู่ก็เลยว่าถ้าสามารถจ่ายค่าเทอมได้ก็อยากจ่ายแบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอิสระอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็อยู่ต่างอำเภอถ้าเกิดมันกำหนดระยะทางหนูก็อาจจะไม่สามารถใช้เงินหมื่นในช่วยค่าเทอมของตัวเองได้ค่ะ
ผม ส่วนผมกู้กยศไปแล้วผมคิดว่าเอาส่วนนี้อาจจะเอาไปแบบ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการเรียนส่วนอื่นๆมากกว่าครับผม หรือไม่ก็แบบว่าอาจจะแบบไปซื้ออะไรที่มันจำเป็นที่มันใช้ในการเรียนครับผม